โอเคเดี๋ยวป้าจะถ่ายรูปนะหนึ่งสองสามห้ามใครทำตัวเด่นเกินหน้าเกินตานะ โอเคทุกคนต้องเด่นเท่ากันเควินออกมาลูกอ่ะเควินออกมา อ่ะเควินออกมา เด่นเท่ากันลูกอ่ะ อาบูโมโมโมโหแล้วป้าป้าบอกให้เด่นเท่ากันเด่นเท่าเท่ากันได้ไหมลูก โอ้ย เอาโมโมหนูไปนั่งตรงนู้นลูก มันเด่นไม่เท่ากัน เควินลูกอ่ะเควินหนูเด่นเด่นสุดเลยตอนนี้ป้าป้าให้เควินเด่นที่สุดโอเคไหมเพราะว่าเมื่อคืนเขาถ่ายไม่ค่อยดี ป้าป้าบอกให้ทำตัวเด่นเท่ากันโอ้ย ไม่ ไม่มีอะไรมือป้าไม่มีอะไร หนูหิวเหรอลูกหนูหิวเหรอลูกป้าป้าลดอาหารหนูแล้วหนูหิวใช่ไหมเดี๋ยวนี้ฮะหนูหิวมากใช่ไหมเพราะว่าอะไร เห็นอันยากินอยู่ อันยากินอยู่ อันยากินข้าวอยู่ ป้าป้าจะถ่ายรูปรวมหนูไม่ใช่เวลามาหิวอะลูก เนี่ยเราโมโมเขาก็โมโหเขาไปข้างนอกเลยอ่ะบูอ่ะ บูไม่หิวเราได้ไหมลูกอ่ะไปนั่งถ่ายรูปดีๆไปโมโมเข้าไปลูก โมโมไม่ถ่ายแล้วใช่ไหม โมโมบอกว่าไม่ถ่ายแล้ว จบแล้ววันนี้ ไม่ต้องหวัดดีแล้วลูกไม่ต้องหวัดดีแล้วลูกพอแล้วไม่ต้อง โอ้ยผมน่าเอ็นดูจังอ่ะ โอ้ยไม่ต้องหวัดดีแล้ว นะครับ ป๊าป๊าแค่อยากถ่ายรูปเฉยๆไม่ต้องหวัดดีแล้วหวัดดีไม่เอาแล้วไปนั่งถ่ายรูปดีๆนะ นั่งถ่ายรูป บึ๊บ เดี๋ยวเห็นไหมเควินนั่งสงสารนั่งตบมือตรงนี้ นั่งคนเดียวไม่สนใจอะไรเลย สนใจแต่อาบูเนี่ย โอ้ เอาไงเดียลูก พอแล้วเนาะไม่ถ่ายก็ไม่ถ่าย โอเคไหมครับ ไม่ถ่ายแล้วเนาะ เนาะ ไม่ถ่ายแล้วเนาะ ไม่ต้องหวัดดีแล้วหนูไม่ต้องหวัดดีแล้วครับพอแล้ว เนาะ